เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่เจ็ด ตอน นวลจิตเจอผี มันเป็นบทเรียนแห่งความเจ็บปวด หากว่าเองจักกำแหงต่อข้า คราวหน้าอย่าทำเยี่ยงนี้ให้ข้าเห็นอีกเป็นอันขาด จำใส่กะลาหัวเน่าๆของเองเอาไว้นะ ท่าทางอาจารย์ขนอมโกรธแค้นผีตายทั้งกลมมาก ซึ่งเขาไม่คำนึงถึงบุญคุณที่มันยอมสละน้ำเหลือง ทนเจ็บให้ลนน้ำมันออกมาจากใต้คาง ในเวลานี้มันต้องหาทางให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเจ็บปวดโดยเร็ว และจะให้มันทำอะไร ก็ยินดีรับใช้ทุกอย่าง โอ้ย ข้าผิดไปแล้วผู้วิเศษ ข้ายอม ยอมแล้ว ช่วยข้าให้หายจากความเจ็บปวดด้วยเถิด จักให้ข้าทำสิ่งใด จงบอกมา ผีร้ายพยายามหยัดกาย อันเน่าเหม็นลุกขึ้น แต่ไม่สามารถลุกขึ้นได้ จึงนอนเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้น ตรงเนื้อบริเวณท้องปริแตก ลูกผีของมัน ร่วงหลุดตกลงมา ซึ่งมันมีอาการเจ็บปวด ไม่แพ้ผู้เป็นแม่ แม่ ข้าปวดแสบปวดร้อน เนื้อจักหลุดออกมาแล้ว ช่วยข้าทีเถอะ เด็กผีแหกปากกว้าง จนมุมปากทั้งสองขยายติดกับใบหู เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด น่าเวทนาเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ขนอมหัวเราะชอบใจ <laughs> พวกเองมันจะต้องให้เจ็บ ถึงจะรู้สึก เอาเถอะวะ ข้าจะยกโทษให้เอง คราวหน้า ถ้ากำแหงอีกละก็ เองไม่ได้ไปผุดไปเกิดแน่ ข้าจักจับวิญญาณของพวกเอง ถ่วงลงไปใต้น้ำ ให้ทนทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส ไม่มีวันได้พบกับความสุขเลย โอ้ย ข้ากลัวแล้ว อย่าทำข้าเลย นางผีตัวแม่ ยกมืออันเน่าเฟะ พนมมือไหว้ อาจารย์ขนอมพยักหน้าตาม แล้วหลับตาบริกรรมคาถา ชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นพ่นลมพรวด ใส่หน้าผากผีตายทั้งกลม ส่งผลให้มันยุติความเจ็บปวด ลูกน้อยของมันด้วยก็เช่นกัน หันมายิ้มแยกเขี้ยวใส่ และผลุงเข้าไปในท้องแม่ดังเดิม นางผีเองจงไปเฝ้าดูนางเหลงเอาไว้ถ้าใครเอาน้ำมนต์มาราดรถมันอีกจงแผงฤทธิ์หลอกหลอนให้มันกลัวจนไม่กล้ายุ่งข้าเชื่อว่าน้ำมันพรายยังถูกชำระล้างไม่หมดอีกไม่นานนางเหลงมันก็จะต้องกลับมาหาไอ้ผวนศิษย์ข้าเมื่อนั้นข้าจักให้มันอาบน้ำมันพรายไปทั้งตัวเจ้าข้าอาจารย์ข้าจักทำตามที่ท่านบอกทุกอย่างเพียงวินาทีเดียวร่างนางผีร้ายหายวับไปกับตา อาจารย์ขนอมจึงลืมตาขึ้นใบหน้าสี่เหลี่ยมมองออกนอกหน้าต่างเห็นผวนกำลังกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาจากต้นความซื่อสัตย์และขยันขันแข็งของลูกศิษย์ผู้นี้อาจารย์ขนอมบอกแก่ตัวเองว่ามันคือผู้สืบทอดวิชามนต์ดำโดยแท้จริง เหลงแทบไม่เชื่อตาตัวเองเมื่อขัดสีชวีวันจนเนื้อผิวสะอาดสะอ้าน ใบหน้าที่หมองคล้ำด้วยมนต์ดำผสมกับคราบเหงื่อใครหายเกลี้ยงไปทันที บัดนี้ภาพตรงหน้ากระจกคือสาวน้อยหน้าตาผุดผาดแม้ว่าผิวจะคล้ำไปบ้างแต่ความสวยงามยังปรากฏให้เห็นน้อยเห็นแล้วถึงกับไม่สบายใจหวั่นว่าหลวงราชศักดิ์จะเอาเหลงเป็นเมียอีกคน เพียงแค่มีดวงจิตจันกับตัวเธอรวมเป็นสามหลวงราชศักดิ์ยังมอบความสุขให้ไม่ทั่วถึงถ้าหากมีเหลงเพิ่มมาเป็นสี่อย่าหวังเลยว่าจะได้อิ่มเอมกับรสเสน่หาตามประสาผัวที่พึงมอบให้แก่เมียพี่น้อยมองหน้าฉันมีอันใดหรือจ๊ะเหลงเห็นน้อยมองไม่วางตาเกิดอาการเขินอายเพราะคิดว่าตัวเองสวยจนบาดตาแม้แต่หญิงด้วยกันยังชื่นชมน้อยจึงแกล้งข่มเข้าไว้ ที่ข้ามองเองเนี่ยนะเพียงแค่สงสัยว่าทำไม หน้าตาถึงอัปลักษณ์ความงามนักตัวข้าที่ว่าขี้เหร่อยู่แล้วแต่เองยิ่งร้ายกว่าแซงนำหน้าข้าไปแล้วนะโว้ยนางเหลงรอยยิ้มชั่วครู่ได้หุบไปในบัดดลเหลงรีบคว่ำกระจกบานเล็กลงกับตะกร้าผ้าผักตบชวาที่มีแป้งล่ำ รวมถึงหวีไม้ไผ่และขี้ผึ้งสีปากซึ่งวางคละกันอยู่วันนี้เย็นย่ำแล้วเองรีบลงครัวไปช่วยป้าตุ่มล้างจานให้หมดถ้าหิวก็คดข้าวในหม้อถามป้าตุ่มว่ามีอะไรกินก็ตักเอากินแค่พอประมาณนะอย่าตักมากเหลือแล้วจะเสียดายข้าวของยิ่งแพงอยู่ด้วยน้อยไม่วายวางกล้ามทำตัวเหนือกว่าสาวใช้ทั้งปวงเหลงอยากรู้นักว่าน้อยเป็นใครกันแน่ทำไมถึงกล้าทำเสียงดังใส่จันสักวันหนึ่งนางคงได้คำตอบ ข้างฝ่ายน้อยเก็บความอึดอัดเอาไว้ไม่อยู่รีบแล่นไปหาจันขณะกำลังลมลูบเนื้อตัวด้วยน้ำปรุงแป้งร่ำที่ส่งกลิ่นหอมจรุงโดยคาดหมายเอาเองว่าหลวงราชศักดิ์จะเรียกไปรับใช้ในห้องเล็กซึ่งอยู่บนเรือนใหญ่และห้องนั้นมีไว้สำหรับบำเรอสวาทกับเมียบ่าวทั้งสอง โดยอยู่คนละฝั่งกับห้องนอนของนวลจิตแหมจันเอ็งเตรียมตัวตั้งแต่หัววันเชียวนะไม่นึกหรือว่าคุณท่านจะเรียกข้าไปรับใช้ก่อนเองน่ะน้อยรีบกล่าวด้วยเสียงชวนหมั่นไส้สำหรับจันแล้วนางยอมน้อยอีกคนเพราะถือว่าตนมาทีหลังความเคารพยำเกรงที่มีต่อน้อยจึงลดหลั่นลงมารองจากนวลจิตเมื่อเห็นน้อยเข้ามาจันจึงวางเครื่องประทินโฉมเอาไว้เช่นเดิม แล้วหันมายิ้มให้อย่างไม่ถือโทษโกรธเคืองต่อคำพูดเสียดแสลงใจฉันก็แค่เตรียมตัวเอาไว้ก่อนน่ะปุบปับท่านเรียกจักไม่ต้องเอาตัวเหม็นควันฟืนไฟไปให้ท่านรำคาญจมูก ยะนางคนรอบคอบนี่นางจันเอ็งมุดหัวอยู่แต่ในรูดังนี้จะรู้อันใดเล่าบางคราจักมีอีนางม้าป่าตีนปลายแอบวิ่งแซงเองกับข้า ไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะโว้ยน้อยแสดงอารมณ์โกรธด้วยการกระแทกบั้นท้ายบานเบิกลงกับพื้นแรงๆกำปั้นทั้งสองข้างทุบลงบนหน้าขาจนเกิดเสียงดังปับ จันมองอย่างงุนงงไม่เข้าใจคำพูดของเมียบ่าวคนรองจากนวลจิตดวงตากลมวาวใสยังคงจ้องหน้าอุ่มๆอย่างไม่วางตาฉันเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ไม่เข้าใจคำพูดของพี่ดอกโอ้ยนางนี่มัวแต่ทำหน้าทึมทื่ออยู่เยี่ยงนี้เดี๋ยวก็ได้อดกินของอร่อยเองรู้หรือไม่ว่าอีนางคนป่าชื่อเหรงน่ะพอมันอาบน้ำขัดถูจนเนื้อตัวสะอาดสะอ้านแล้วลงแป้งลงขมิ้นมันงามละออเชียวละข้ากลัวซะจริงว่าคุณท่านเห็นเข้าจักอดใจไม่ไหวสงสารแต่คุณนวลจิตต้องช้ำใจอีกหน น้อยแจงข้อกังขาแก่จันจนสิ้น จันมองหน้าน้อยแล้วยิ้มอย่างรู้ทัน นางรู้ว่าคนที่ร้อนรนมากกว่าใครก็คงจะเป็นน้อยคนเดียวเท่านั้นเพราะนวลจิตเป็นผู้หญิงใจกว้างยอมให้บ่าวใช้ผัวร่วมกับตัวเองเป็นเวลาเกือบสามปีล่วงมาแล้วถ้าเป็นความต้องการของคุณท่านล่ะใครจะกล้าขัดเล่าพี่น้อย จันรู้ดีว่าหลวงราชศักดิ์เป็นคนค่อนข้างตามใจตัวเองหากว่าต้องการสิ่งใดแล้วจะต้องเอาให้ได้แต่น้อยกลับส่ายหน้าไปมา ก่อนที่มันจะงาบคุณหลวงไปเราจะต้องตัดตอนส่งมันให้เป็นนางกะลาก้นครัวซะเองมีความเห็นเช่นใดวะตามใจพี่เถอะถ้าพี่คิดว่าป้องกันมันได้ไม่ให้มันเจอหน้าคุณท่านแล้วก็พี่จัดการทำเองซะเฮ้วันนี้อากาศอบอ้าวคล้ายฝนจักตกข้าเหนียวตัวอีกแล้วเห็นทีว่าต้องไปลูบเนื้อลูบตัวอีกสักครา ว่าแล้วจันลุกขึ้นโดยเร็ว น้อยเองก็ต้องเอามือยันพื้นเอาไว้ แล้วดันตัวเองลุกขึ้นบ้าง เมียบ่าวทั้งสองของหลวงราชศักดิ์พากันมาที่ตุ่มน้ำดินเผาใบใหญ่ ซึ่งตั้งไว้อยู่หลังเรือนสำหรับบรรจุน้ำกินน้ำใช้ บ่าวทุกคนต้องใช้ตุ่มใบเดียวกัน และช่วยกันตักน้ำมาเติมให้เต็ม ขณะที่สองบ่าวเดินจวนจะถึงอยู่รอมมะร่อ พลันเสียงครางฮือฮือแทรกกับความเงียบสงบดังขึ้น สองบ่าวยืนตัวแข็งทื่อ มองหน้ากันไปมา โดยเฉพาะจันเป็นโรคกลัวผีขึ้นสมอง จับมือค่อนข้างอวบของน้อยเอาไว้จนแน่น พา พาพี่น้อย ได้ได้ยินเสียงอะไรไหม จากคนพูดคล่องเร็วปรือกับเปลี่ยนเป็นติดอ่างโดยอัตโนมัติ ตามด้วยร่างสั่นเทิม คล้ายคนเป็นไข้ป่า ทำให้ร่างของน้อยพลอยสั่นสะท้านไปด้วย น้อยยังไม่ทันจะอ้าปากตอบด้วยซ้ำ นางสะดุ้งใจหายหักวาบ ตกลงไปอยู่ที่ปลายเท้า เมื่อเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา ตอกย้ำความกลัวให้หนักไปอีก สองบ่าวยืนตัวแข็งทื่อแล้วหลับตาปี เมื่อได้ยินเสียงหอนโหยหวนของหมาที่รับกันเป็นทอดๆ จากที่ได้ยินไกลๆ บัดนี้ใกล้เข้ามาทุกที ดูเหมือนว่าเสียงนั้นหอนรอบๆตัวอีกด้วย จันมีความรู้สึกว่าอยากจะกลั้นใจตายเสียเดี๋ยวนั้น จากนั้นเสียงครางเย็นยะเยือก ดังเสริมแทรกกับเสียงหมาหอนอีกครั้ง ทำเอาสองสาวใจมด เกิดอาการยืนนิ่ง เนื้อตัวแข็งทื่อ คล้ายกับโดนสาปให้เป็นหินไปชั่วขณะ สายลมกรรโชกโดยเร็ว เสียงใบไม้ถูกพัดปลิดขั้ว หลุดร่วงออกจากต้นดังกล่าว เบื้องหน้านั่นยอดไผ่ไหวเอ็นลู่ลม จนยอดเกือบจรดถึงพื้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ความหวาดกลัวเริ่มเกิดขึ้น เมื่อร่างเล็กดำๆของอะไรบางอย่าง กระโดดโลดเต้นบนยอดไม้ไผ่ไปมา บางครั้งมันเอาสองมือเล็กๆโหนยอดไม้ไผ่เอาไว้ แล้วแล้วโน้มตัวลงมาติดพื้น จากนั้นปล่อยมือให้ยอดไผ่ดีดขึ้นไป เจ้าตัวประหลาดนั้นก็ลอยละลิ้วตามไปด้วย และแล้วร่างของมันก็หายวับไปบนท้องฟ้าอันมืดครึมเครือ จันอดรนทนไม่ได้ เมื่อรู้ว่าเกิดสิ่งที่เรียกว่าผิดปกติ ปากเริ่มขยับไปมาบ้างแล้ว ผี พี่น้อย มันต้องเป็นผีแน่ๆ เผ่นเข้าเรือนกันเถิด มือใหญ่หยาบกร้าน คว้ากระชากข้อมืออวบอูมของน้อยแนบแน่น แล้วดึงให้วิ่งกลับเข้าไปในเรือน ท่ามกลางเสียงหัวเราะอันเย็นยะเยือกของใครบางคนดังขึ้น ซึ่งมันก็เรียกผมบนหัวของบ่าวทั้งสอง ให้ลุกชันด้วยความกลัว แล้วอุทานออกมาพร้อมกัน ช่วยด้วยผีหลอก สองสาวกระโจนแผลวเข้าไปนอนเบียดกันบนเสื่อผืนเล็ก โดยมีผ้าผวยผืนเก่าคลุมโปงเอาไว้ ร่างจึงสั่นระริกติดติดกัน จนทำให้ห้องนั้นไว้สั่นตามไปด้วย ความร้อนอบอ้าวที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน นวลจิตขยับตัวเบี่ยงออกจากร่างบึกบึนของหลวงราชศักดิ์บัดนี้หลับไปเพราะความอ่อนเพลีย สามวันแล้วที่นางต้องปรนนิบัติรับใช้ในฐานะภรรยาที่พึงมอบความสุขให้แก่สามี นางนึกถึงเมียบ่าวทั้งสองคน ป่านนี้คงแหงนคอรอคอยเศษเสี้ยวแห่งความสุขจากหลวงราชศักดิ์โดยหวังว่าจะได้รับความเมตตามาให้บ้าง นวลจิตซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกัน รู้ดีว่าทุกข์แค่ไหน ถ้าไม่ได้รับความสุขจากผู้ที่เป็นสามี โดยเฉพาะเมียบ่าวอย่างน้อยและจัน หญิงทั้งสองไม่รู้เลยว่า ความสุขนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เราเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่านะ ที่ครอบครองคุณหลวง เอาไว้แต่เพียงผู้เดียว ไม่หรอกมั้ง ท่านไม่พึงประสงค์ไปหามันเองนี่นา ถ้าท่านจะไป เรารู้จักทัดทานท่านได้ เรื่องความหึงหวงต่อเมียบ่าวสำหรับนวลจิตแล้วไม่มีอยู่ในความคิด รู้แต่เพียงว่าสิ่งใดที่ทำให้หลวงราชศักดิ์มีความสุข ภรรยาเช่นนางจะต้องสรรหาจัดให้โดยด่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ความเป็นอยู่สุขสบาย รวมทั้งความสุขจากหญิงในเรือน นอกจากตัวของนาง แรกๆอาจจะขมขื่นไปบ้าง ทว่าการเวลาที่ผ่านไป ไม่เพียงแค่นางคนเดียวเท่านั้น ที่นั่งแป้นเมียเอก ภริยาข้าราชการคนอื่นๆก็เช่นกัน สามีต่างจัดการรวบรวมบ่าวสาวในเรือน มาบำเรอความสุขโดยทั่วหน้า ซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เหล่าบรรดาภริยาแต่งต้องยอมรับต่อการกระทำของสามีให้ได้ ไม่เช่นนั้นบ้านจะลุกเป็นไฟ ซ้ำร้ายกว่านั้น สามีบางคนอาจจะเขี่ยตนให้ตกจากตั่ง แล้วดันเมียบ่าวขึ้นไปแทนที่ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดทั้งชีวิตจนไม่ยอมไปเผาผีกันก็มี ด้วยเหตุนี้นวลจิตจึงทำตัวแข็งเหมือนหิน ใจเย็นเหมือนฟัก ไม่หวั่นไหวต่อการกระทำของหลวงราชศักดิ์ เมื่อเรียกจันกับน้อยขึ้นมาปรนนิบัติบนเรือนของนาง ร่างแน่งน้อยอรชรยืนกอดอกรับลมข้างหน้าต่าง จู่ๆลมที่เฉื่อยฉิวเมื่อครู่ กลับกลายเป็นแปรเปลี่ยน พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง จนเห็นยอดไผ่ลู่เอนลงอย่างผิดสังเกต คิ้วเข้มเรียวขมวดเข้าหากัน ด้วยความสงสัยต่อความเปลี่ยนแปลงเหนือธรรมชาติ พลัน ใบหน้าเน่าเฟะของนางผีตายทั้งกลม โผล่พรวดขึ้นมาประจันหน้ากัน ตรงหน้าต่างพอดี ความน่าเกลียดน่ากลัวต่ออสุภะและกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง นวลจิตตกใจกลัวจนกรีดร้องเสียงดัง อ้า ผีหลอก หญิงงามกลัวจนเป็นลมร่างลู่ล้มลงกับพื้นจนเกิดเสียงดังตึง หลวงราชศักดิ์สะดุ้งตื่นจากแสงใต้ในห้องเขาเห็นภริยาทรุดลงกับพื้นอย่างไม่เป็นท่าร่างสูงใหญ่กระโจนเข้ามาอุ้มนวลจิตเอาไว้พลางเรียกชื่อด้วยเสียงละล่ำละลักนวลจิตเจ้าเป็นอันใดนวลจิตเฮ้ยผู้ใดอยู่แถวนี้ช่วยข้าเร็วเถิดคุณนวลจิตเป็นอันใดไม่รู้นิ่งไปแล้วหลวงราชศักดิ์ตะโกนเรียกบ่าวพ่ายด้วยเสียงขรมพนมทหารรับใช้รีบกระโจนเข้ามาในห้องโดยเร็วดวงตาคมเข้มเบิกกว้าง เมื่อเห็นนวลจิตนอนนิ่งใบหน้าซีดเผือดนายท่านคุณนวลจิตเป็นอันใดขอรับข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอันใดขึ้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงเธอกรีดร้องจากนั้นก็เห็นล้มลงไปกองที่พื้น ตรงข้างหน้าต่างนั่น หลวงราชศักดิ์เล่าพางนวดเฟ้นเนื้อตัวนุ่มนิ่มของภรรยาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพนมรีบออกไปข้างนอกเรียกตุ่มแม่ครัวให้ช่วยหายาหอมมาละลายน้ำให้ดื่มเร็วเข้าเถิดป้าตุ่มคุณนวลจิตแย่แล้วจู่ๆก็เป็นลมสลบไปเลยไม่รู้ว่าเป็นอันใดกันแน่ หายาหอมให้เธอด้วยเถิดเจ้าข้าคุณพนมประเดี๋ยวจ้าแล้วนางเหลงตื่นตื่นช่วยข้าหายาด้วยเถิดเอ็งยังสาวยังแซ่สายตาดีช่วยจุดใต้ส่องหาอับยาทีเถิดตุ่มเขย่าร่างของเหลงให้ตื่นโดยเร็วพนมมองหญิงสาวหน้าตาชะแล่มนางหนึ่งเรือนร่างอรชรกำลังลุกขึ้นอย่างแช่มช้อยสร้างความประหลาดใจจนตกตะลึงงันไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงหน้าตาเข้าทีมาอาศัยอยู่ด้วยครั้งแรกที่เห็นเขารู้สึกปฏิพัทธ์ต่อสาวงามทันที ใครน่ะญาติป้าหรือ ไม่ใช่ดอกเจ้าข้านางเหลงบ่าวคนใหม่พ่อมันเอามาขายให้คุณนวลจิตเจ้าข้าคุณพนมจำได้ไหมเจ้าคะนางหน้ามอมที่นอนสลบกับพ่อของมันตรงหน้าเรือนไงเล่านางเหลงสาธุคุณพนมเสีย ตุ่มเตือนให้เหลงทำความเคารพพนมถึงแม้ว่าเขาเป็นเพียงทหารรับใช้แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นข้าราชการมียศมีศักดิ์ควรแก่ความเคารพนบนอบเหลงจึงพนมมือขึ้นไหว้โดยเร็วจากนั้นก็รีบควานมือหาอับยาหอมเป็นพลวัน ท่ามกลางสายตากล้มกลิ่มของพนม มองด้วยความพึงพอใจ นี่ชาปะตุ่มฉันเจอแล้วเหลงยื่นอับยาหอมให้ตุ่มซึ่งแกรับมาถือเอาไว้โดยเร็วไปนางเหลงช่วยข้าติดไฟต้มน้ำจากได้เอายาหอมละลายน้ำให้คุณนวลจิตกิน โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นอันใดนักหนาก็ไม่รู้นะ ตุ่มเป็นห่วงนวลจิตที่สุดเพราะเป็นนายหญิงที่ให้ความรักและความเมตตากับทุกคนไม่มีเลยสักคราที่จะทำให้บ่าวไพร่ช้ำใจทุกคนจึงให้ความรักและเคารพเทิดทูนนวลจิตเอาไว้เหนือหัว